หน่วยที่ 10 เรื่องสายส่ง หัวเรื่อง 10.1 หน้าที่ของสายส่ง 10.2 คุณสมบัติของสายส่งสัญญาณ 10.3 การเดินทางของคลื่นสัญญาณในสายส่ง 10.4 สายไม่ตอบสนอง 10.5 สายตอบสนอง 10.6 สาย 2 เส้นขนาน 10.7 สายชิลคู่ 10.8 สายโคแอกเชียล 10.9 การหาความยาวของคลื่นในสายนำสัญญาณ 10.10 การพิจารณาเลือกใช้สายส่ง 10.11 ตัวอย่างสายส่งในระบบวิทยุกระจายเสียง 10.12 สรุป สาระสำคัญ สายส่งหรือสายนำสัญญาณคือสายตัวนำที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างเครื่องส่งกับสายอากาศ สายสองเส้นขนานมีลักษณะโครงสร้าง โดยทั่วไปเป็นตัวนำสองเส้นวางขนานกันไปมีฉนวนคั่นกลาง สายแบบสองเส้นขนานสาย twin lead สายเกลียวสายโคแอกเชียลเป็นสายนำสัญญาณแบบ unbalanced คือสายนำสัญญาณที่มีตัวนำสองเส้นมีลักษณะต่างกันคือลวดตัวนำกับลวดชิลจะมีมาตรฐานอยู่สองมาตรฐานคือมาตรฐานอเมริกัน และมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่น ค่าความยาวคลื่นในสายนำสัญญาณจะมีค่าเปลี่ยนแปลงตามความถี่ที่ใช้งาน และค่าตัวคูณความเร็ว โดยจะมีค่าลดลงตามชนิดของสาย การพิจารณาเลือกใช้สายส่งมีหลักการพิจารณาดังนี้ 1. การสูญเสียในสาย 2. การโค้งงอในสาย 3. การชีนป้องกัน 4. อัตราทนกำลังไฟฟ้า 5. ความคงทนและอายุการใช้งาน 6. ค่าอิมพีแดนซ์ของสาย จุดประสงค์การเรียน จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม ด้านความรู้ 1.1 บอกความหมายและหน้าที่ของสายส่งสัญญาณได้ 1.2 บอกคุณสมบัติของสายแบบสองเส้นขนานได้ 1.3 คำนวณหาค่าอิมพีแดนซ์ของสายนำสัญญาณแบบ twin lead ได้ 1.4 คำนวณหาค่าอิมพีแดนซ์ของสายนำสัญญาณแบบโคแอกเชียลได้ 1.5 บอกองค์ประกอบของสายนำสัญญาณแบบชิลคู่ได้ 1.6 คำนวณหาค่ากำลังสูญเสียในสายโคแอกเชียลได้ 1.7 คำนวณหาค่าความยาวคลื่นในสายนำสัญญาณโคแอกเชียลได้ ด้านทักษะ 2.1 ผู้เรียนมีทักษะสามารถเลือกใช้สายส่งให้เหมาะสมกับงานได้ 2.2 มีทักษะในการใช้ ILC มิเตอร์วัดสายส่งได้ 2.3 ใช้ออสซิลโลสโคปวัดแรงดันเฟสของสายส่งได้ 2.4 ผู้เรียนมีทักษะปฏิบัติการทดลองคุณสมบัติทางไฟฟ้าของสายส่งตามใบงานได้ถูกต้อง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3.1 เข้าเรียนตรงตามเวลา 3.2 แต่งกายตามระเบียบการฝึกงาน 3.3 ความมั่นใจในการทำงาน 3.4 การจัดเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ 3.5 มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น และการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น